สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ ได้ยินเสียงโอ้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  มาเก็บผักกลางสายลม ลมแรงมากเลยเพื่อนๆเอ้ย ยายจะกินขนมจีนแกงไตปลานะคะ เพื่อนเพื่อนคนไทยแกงไตปลา โอ้โห เอามาให้ค่ะ เยอะเลย พอดีแฟนเขามาทำงาน ผ่านใกล้ๆบ้านยาย เขาก็เลยให้แฟนเอามาให้ยายด้วย อุ้ย เอามาให้เยอะเลยเพื่อนๆ ยายก็เลยจะกินขนมจีนแกงไตปลา ไม่รู้จะกินผักอะไร ถอนแรดิช โอ้ย แรดิช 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 ตะมุตะมิกำลังน่าอร่อยเลยเพื่อนๆเอ้ย ตะมุตะมิ ข้างนอกลมแรง จะเก็บผักอย่างอื่นไม่ได้ถ่ายให้ดูเด้อ ลมมันแรง <laughs> ลมมันแรง โอ้ย นี่ เดี๋ยวเอาดินถมไว้ก่อนเนี่ย มันติดกัน นี่เพื่อนๆ เดี๋ยวยายจะไปเอากะหล่ำดาวนิดนึง กะหล่ำดาวที่เก็บวันนั้นที่ถอนน่ะ ต้มให้แฟนยายกินหมดแล้ว เนาะ นี่ สวยไหม เดี๋ยวเอาอันนี้ต้นหนึ่ง อันนี้ก็กินกับขนมจีนอร่อยนะ โอ้ย จมกระนวยเอื้อเองท้าเนาะ <laughs> หลุดพลุ มันขาด เอ้ย เอาดอกพวกนี้ไปกินก็อร่อยนะ โอ้ย อันนี้ดอกโคราบี เอาไปผัดน้ำมันหอยก็อร่อยนะนี่ อุ้ย นี่ อวบๆ สวยๆ เพื่อนเลย ผักเคลยายชอบกินนี่แหละ <laughs> ชอบกินดอกมัน ไปไปมามาก็เต็ม ไป กะหล่ำดาว ไม่เอาแล้ว เยอะแล้ว เอาแต่พวกนี้แหละ ไปขอเก็บกระเทียมป่านิดนึง มันกำลังอร่อยก็เก็บกินไปเนาะ กระเทียมป่า เฮ้ย ดอก โอ้ เดี๋ยวว่างๆ จะไปหรือเปล่าเนาะ ไปเก็บในป่าอีก เก็บเอาดอกมัน เอาไปเพื่อนๆ ไม่เอาเยอะหรอก เอาเยอะเดี๋ยวกินไม่หมด ค่ะ ล้างผักเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยายจะเอาผักดองมากินด้วย อันนี้หน่อไม้ฝรั่ง ส่วนอันนี้บรอกโคลีดองนะคะ นี่แกงไตปลาให้ยายมาเยอะเลย คนที่ให้ซาลาเปายายมาวันนั้นนะ แต่ยายจะไปอุ่น อุ่นไม่เยอะหรอก อุ่นแค่พอกิน ที่เหลือไปแช่แข็งไว้เนาะ นี่เพื่อนๆ มาเด้อ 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 มีทั้งผักดองผักสด เป็นตาแซ่บแท้เพื่อนๆ มาเด้อ มาเด้อ มากินกัน สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มา โอ้ย เพื่อนๆ เอ้ย วันก่อนอยากกิน เอามาอุ่น น้ำพริกมาอุ่น มันไม่มีผักเนาะ นี่ ยายกำลังคิดอยู่เนี่ย ไอ้วันที่ 30 เนี่ย มันมีงานไทยใช่ไหม ยายกำลังคิดอยู่ว่า ถ้ายายไป ยายจะไปซื้อพวกมะเขือ พวกอะไรเงี้ย มาแกงไตปลา พอดี เพื่อนให้มาพอดีเลย <laughs> มะเขือยายไม่เคยแช่ ซื้อมาแช่ไว้ มันอร่อยไหมเพื่อนๆ ใครรู้มั่ง มะเขือเปราะน่ะ เห็นเขามีคนเขาแช่อยู่ แต่ยายไม่รู้ว่าแช่แล้วมันจะอร่อยไหม เขาว่าไม่เผ็ด เผ็ดนะเนี่ย นึกถึงตอนนั้นที่ยายแกงไปกินกับเพื่อนๆ นะ <laughs> เอาไปเทพรวด โอ้ เยอะจัง เทผสมอย่างนี้ จะกินหมดไหมวะเนี่ย ผลสุดท้ายไม่อิ่ม ต้องไปเอาอีกรอบหนึ่ง <laughs> หน่อไม้ฝรั่งดอง อร่อย หน่อไม้ฝรั่งดอง รีบกิน ของใหม่จะมาแล้ว เมื่อกี้ลืมถ่ายให้ดู เดี๋ยวพาไปตัดหน่อไม้ฝรั่ง <laughs> อากาศร้อน 2 วัน หน่อไม้ฝรั่งขึ้น กินไหมบ่าย ไม่กินหรอก มีผักอื่นเยอะ รสชาติมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละ แต่ว่าอันนี้มันมีประโยชน์เยอะกว่าเนาะ ผักเคล แต่ว่าอร่อยกว่า อร่อยกว่าใบแรดิช แต่ถ้าไม่มีผักพวกนี้เราก็กินอยู่ใบแรดิชน่ะ กำลังอ่อนๆ อย่างนี้ อันนี้เข้าใจไหมเพื่อนๆ มันกำลังออกดอกตุ่มๆ หวาน อันนี้ก็อร่อย ฉุนๆ เข้ากันเลยเนี่ย อันนี้กับส้มตำกับขนมจีน กินไม่หมดหรอกเนี่ย เยอะ อุ่นแล้วก็เทมาเลยนะ ที่เหลือไปแช่แข็ง เนี่ย ยายอุ่นแค่นี้แหละ ปลูกแรดิชต้องได้น้ำได้อากาศเนาะ ถึงจะอร่อย อยู่เมืองไทยพยายามรดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็นเนอะ มันจะหวานจะกรอบ ถ้าไม่ได้น้ำมันจะฉุน มันจะเผ็ด บรอกโคลี บรอกโคลีจะหอม หอมสมุนไพร อันนี้ยายไม่ได้ใส่สมุนไพร ยายดองเฉยๆ อันนี้ใส่ผักชีลาว ใส่กระเทียม ใส่หอม ใส่ลูกอะไรนะ มัสตาร์ด ผักชี อะไรอะไรก็ไม่รู้ โอ้ย สารพัด ไม่ได้กินกระเทียมป่าเลย ผักเยอะเกินเนาะ ไม่รู้จะกินอันไหน <laughs> กินน้ำเข้าไปอิ่มเลยเพื่อนๆ เอ้ย มา อิ่ม เดี๋ยวก็กินต่อ พักก่อน บ๊ายบาย คิดถึง คิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายต๊ะด้วยนะคะ